รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมาดูกันนะครับว่าต้นทุนที่เหลืออยู่ในช่วงครึ่งปีหลังโอกาสความก้าวหน้าและความสำเร็จจะเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในช่วงครึ่งปีแรกนะครับ บอกได้เลยคำเดียวว่าน่วมครับน่วมจริงๆนะครับ เพราะว่าก่อนจะถึงจังหวะที่จะข้ามเส้นครึ่งปีมาเนี่ยดาวประจำตัวของท่านเข้าไปอยู่ในภพอริด้วยโอ้โหเรื่องราวอะไรต่างๆเนี่ยที่หมักหมมกันมานานจากคนอื่นนะครับไม่ใช่ว่าจากตัวท่านเองนะฮะจากคนอื่นคือปัญหาของชาวพิจิกเนี่ยมักไม่ได้เกิดจากตัวเองหรอกครับส่วนใหญ่เนี่ยไปเกิดที่อื่นนะครับนะเจอกับคนที่เป็นบริวารเป็นญาติพี่น้องเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเป็นคนใต้บังคับบัญชานะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันเขาเรียกว่ามาถึงจุดปะทุจุดเปลี่ยนเนี่ยใครล่ะครับต้องรับผิดชอบโอ้โหก็ชาวลัคนาราศีพิจิกไงครับโอ้โหความตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะครับอ้าวเรื่องดีๆนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเรื่องร้ายมันก็ต้องผ่านเข้ามาบ้างนะครับแต่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็จะทิ้งเขาเรียกประสบการณ์อะไรต่างๆเอาไว้ให้นะครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องร้ายนะมันจะไม่มีประโยชน์นะครับทีนี้เนี่ยการตัดสินใจหรือการทำอะไรของตัวท่านเนี่ยจะปรับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียวแล้วยังเป็นจังหวะที่เรียกว่า จะได้แรงได้ใจได้พลังเสริมด้วยนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะฮะเคลื่อนเข้าสู่ภพปัตนินะครับดังนั้นเนี่ยมีความเป็นองค์เกณฑ์นะองค์เกณฑ์นะครับนะองค์เกณฑ์ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับสำคัญนะครับมันจะเป็นจังหวะที่เข้ามาในจุดที่พอดีจุดที่คนที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ค้าคู่สัญญาคู่รักคู่ส่งเสริมคู่ที่เคยร่วมบุญกันมาเนี่ย จะมาช่วย จะมาส่งเสริม มาในจังหวะที่เรานั้นนะเกิดความรู้สึกว่าอ่อนล้าและอ่อนแรงนะครับอ่อนล้าและอ่อนแรงแต่ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าคนเราเนี่ยนะเวลาถูกช่วยตอนอ่อนล้าและอ่อนแรงเนี่ยมันจะชื่นใจที่สุด จังหวะนี้ผมบอกได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกแล้ว ความชื่นใจมันมาก มันมากนะครับมันมากเพราะอะไรการได้รับความช่วยเหลือในเวลาที่ ตัวของเรานั้นนะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันคงจะไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ยโอ้มันจะนั่นที่สุดทีนี้มันจะเป็นพลังมันจะเป็นพลังจังหวะต่อไปในช่วง ครึ่งปีหลังเนี่ยนะแน่นอนครับดาวประจำตัวก็จะต้องเคลื่อนเข้าสู่ภพมรณะนะครับจุดเปลี่ยนครับจุดเปลี่ยนอะไรที่ ทำมาแล้วไม่ดีต้องเลิกนะครับอะไรที่จะมีโอกาสริเริ่มก็จะเกิดขึ้นตรงนั้นคืออะไรก็แล้วแต่นะครับคนเรามันจะต้องมีเลิกแล้วก็มีเริ่มนะครับจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าไงเวลาดาวประจำตัวเข้ามรณะเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนว่าเปลี่ยนที่ตัวเองเลยเพราะมันเป็นดาวประจำตัวของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเดินเข้าสู่ภพ สุภกรรมลาภะเป็นลำดับลำดับไปนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องราวที่ดีมีรออยู่ภพที่ดีย่อมส่งผลดีแต่ก่อนที่จะ ไปรับผลดีมีผลได้อะไรต่างๆเหล่านี้ความเปลี่ยนแปลงต้องเกิดขึ้นก่อนความเปลี่ยนแปลงต้องเกิดก่อนโลกนี้เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าถ้าไม่มีชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยใครเนี่ยฮะก็จะมาทำเรื่องละเอียดอ่อนใครจะมาทำเรื่องที่ต้องใช้ความอดทน อดกลั้นนะครับดาวอังคารเนี่ยนะครับธาตุน้ำอย่างพิจิกเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่าอ่อนๆมันไม่เหมือนไม่เหมือนอย่างชาวเมษเขาชาวเมษเขาเป็นดาวอังคารธาตุไฟโอ้โหโผงผางกำลังมากมายอะไรเงี้ยชาวราศีพิจิกเนี่ยอังคารธาตุน้ำด้วนอ่อนนะฮะแต่คนที่บอกด้วนอ่อนเหล่านี้นะครับเป็นคนที่เรียกว่านั่งหลังขดหลังแข็งทำงานเป็นระยะเวลายาวๆบ่นตลอดแล้วครับว่าเมื่อยบ่นตลอดแล้วครับว่าเพลียบ่นตลอดแล้วครับว่าเบื่อแต่ไม่ทิ้งงานไม่ทิ้งงานจริงๆนี่ครับชาวพิจิกเพราะอะไร การที่จะต้องทำสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆความที่มันละเอียดมากเนี่ยมันต้องการความอดทนมากเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีอยู่ในชาวพิจิกนะผมถึงบอกว่าโลกนี้เนี่ยถ้าไม่มีชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยใครมันจะมาทำเรื่องยากๆใครมันจะมาทำเรื่องละเอียดละเอียดได้ขนาดนี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะก็ต้องบอกให้ภูมิใจไปเลยนะครับว่า ไอ้อะไรที่ตัวเองคิดว่าโอ้มันไม่ดีเลยทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นลักษณะประจำตัวเลยเป็นคนระแวดระวังมาก ระแวดระวังทุกอย่างนะครับให้สังเกตนะครับเคยเห็นแมลงป่องไหมครับเวลามันเดินหน้าถอยหลังเนี่ยยก กล้ามหน้านะฮะชูหาง ปล่อมพิษด้านหลังอะไรเงี้ยระวังนะฮะแต่บางทีเนี่ยระวังก็ยังโดนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าระวังแล้วไม่โดนนะมันเป็นลักษณะนิสัยนะฮะบางทีมันถึงจังหวะมันโดนมันก็ต้องโดนบ้างแต่ว่าการที่เราจะโดนอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มันเอามาเป็นประสบการณ์นะครับเอาไว้ให้เราเก่งขึ้นให้เราระแวดระวังในคราวต่อไป ชาวพิจิกที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสที่จะ มั่นคงแล้วก็สำเร็จนะฮะในระยะยาวนะครับช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะฮะก็จะเป็นจังหวะที่ดาวเนี่ยเดินเข้าดีในตำแหน่งที่เรียกว่าโอเคเลยนะฮะเบาอกเบาใจได้ดังนั้นเนี่ย ให้คิด ดูเลยนะครับว่าตอนนี้เจอใครที่อยู่รายรอบเนี่ยใครบ้างที่เป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรใครเลยที่เป็นที่พึ่งพาที่แท้จริงคุณจะเห็นในตอนนี้เลยนะครับขอให้สังเกตให้ดีๆนะครับชาวลัคนาราศีพิจิก